Food the Fast เมนูดีนาทีเดียว กับเมนูปีกไก่ตุ๋นแบรนด์ เรามาเคี่ยวซอสตุ๋นปีกไก่กันก่อนค่ะ น้ำมัน ใส่สามเกลอ ผัดให้หอม หลังจากนั้นแพมจะเติมแบรนด์ซุปไก่สกัดลงไป ซึ่งขวดนี้ดีมีคาโนซีนที่เป็นไดเพปไทด์ขนาดเล็ก ดูดซึมง่ายและมีวิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว และน้ำเปล่าเล็กน้อย เคี่ยวให้เข้ากัน มารวนปีกไก่กันค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่ปีกไก่ เดี๋ยวเราจะรวนให้หนังเนี่ยพอตึงๆ พอเวลาไปตุ๋นเนี่ยจะได้ไม่เละค่ะนำปีกไก่ที่รวนไว้ใส่ในหม้อซอสได้เลยค่ะ เราจะตุ๋นประมาณ 15 นาทีให้ไก่นุ่ม กลิ่นหอมมาก แบรนด์ซุปไก่สกัดช่วยเพิ่มความเข้มข้นเหมือนสต๊อกไก่เลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ และนี่คือเมนูปีกไก่ตุ๋นแบรนด์แทนความรัก plus ความใส่ใจ เปิดสวิตช์ติด smart ฉลาดเลือกแบรนด์ซุปไก่สกัด เติมประโยชน์ยกบ้าน